เนี่ย ทำแม่ทำไมกระทืบแม่อะไรขนาดนั้นกระทืบจนซี่โครงหักปอดฉีกอะและเลือดในสมองเนี่ยออก เป็นห่วงแม่บ้างไหม
อืม
จอร์จทำจริงไหมจอร์จไม่ตอบนะฮะว่าจอร์จทำหรือเปล่าแต่จอร์จพูดมาคำหนึ่งว่าก็ ผมผิดไปแล้ว
อืม
ผมขอโทษ ผมสำนึกผิดจริงๆพี่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถามจอร์จว่าจอร์จติดพนันออนไลน์จริงไหมเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วไปเอาเงินแม่เท่าไหร่แล้วแม่ไม่ยอมให้เงินเลยกระทืบแม่ใช่ไหมจอร์จไม่ตอบฮะคุณผู้ชมจอร์จไม่ตอบน้องฟ้าเลยแต่บอกว่าพี่ แม่ผมเป็นอะไรนะแม่ผมปอดฉีกเหรอ
จะตายอยู่แล้ว
แม่ผมบาดเจ็บสาหัสเหรอโอ้ยพี่ฟ้าผมอยากขอโทษแม่จริงๆแม่ผมอยู่โรงพยาบาลไหนผมเป็นห่วงแม่จริงๆอยากไปหาแม่ รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็บอกว่าตอนนี้พี่ฟ้าผมขอโทษนะพี่ผมเครียดมากเลยเป็นห่วงแม่ที่เข้าโรงพยาบาลเจ็บสาหัสลองฟังเสียงจอร์จกิตธนัทดูฮะ
พี่ทำไมพี่ถึงทำร้ายแม่ขนาดนั้นนะพี่
ขอโทษจริงๆครับ
ไม่รู้ได้ยังไงพี่
ขอโทษจริงๆครับ
เราติดพนันจริงไหม
ขอโทษจริง
อยากบอกอะไรกับแม่ไหมพี่ ตอนนี้พี่รู้ไหมว่าแม่เจ็บหนักมากเลย
ขอโทษจริงๆครับ รู้ครับ ขอโทษ
ตอนนี้เราสำนึกผิดไหมพี่กับสิ่งที่เราทำ
ครับผมสำนึกมากๆพี่
เรารักแม่ไหม
รักครับ
แต่ทำไมเราถึงทำร้ายแม่อะพี่
ผมพลาดไปแล้วครับ ขอโทษจริงๆครับ
ตอนนี้เราเป็นห่วงแม่ไหม
มากๆครับ
เรารู้แม่ไหมตอนนี้แม่เจ็บหนักมากเลย
รู้ครับ
สิ่งที่เรากังวลตอนนี้เราเป็นห่วงเรากังวลเรื่องอะไรบ้างครับ
กังวลเรื่องแม่ครับ
เราเรียนจบจากนิวซีแลนด์จริงไหมพี่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ตอนนี้สิ่งที่เราอยากจะบอกกับคุณแม่
ผมขอโทษครับ ขอให้แม่
เราติดพนันออนไลน์จริงไหมพี่
จริงครับ
เราหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วพี่ที่ผ่านมา
ไม่ทราบเหมือนกันครับพอแล้วนะพี่ผมเครียด
โอเค
โอ้โห
เครียด
นี่ฮะพอแล้วพี่ผมเครียด
คือ ก็เข้าใจแหละแม่นอนปางตายอยู่ห้อง ICU อ่ะคุณผู้ชมเป็นใครใครก็เครียดแต่ทำเองนะคะแล้ววันนี้สิ่งที่น่าตกใจคือคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทางด้านของชุดสืบสภ.สันทรายเล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่ไปจับเห็นภาพใช่ไหมตอนที่ไปจับที่บ้านตอนนั้นน่ะยังไม่พูดอะไรแล้วก็บอกผมไม่ได้ทำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่เขาบอกว่าเพราะแม่ทำร้ายเขาก่อนและทีนี้พอดูไซส์จอร์จบอกผมว่าตัวใหญ่ผมก็สู้แหละพอแม่จะทำร้ายผมผมตัวใหญ่กว่าแม่ก็เลยเจ็บหนักคุณผู้ชมคะตำรวจเดี๋ยวนี้จิตวิทยาสูงมาก เจ้าหน้าที่ใช้โทรศัพท์มือถือเปิดเพลงค่าน้ำนมไปด้วยระหว่างสอบปากคำ
โอ้โหแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
แล้วพอเพลง แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงอ่ะแล้วตอนแรกอ่ะจอร์จก็แบบซึมไปแล้วก็เงียบไปแล้วเนี่ยก้มหน้าก้มตาอยู่แบบนี้ค่ะนั่งเงียบอยู่คนเดียวแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจออกจากห้องสืบหมดเลยปิดประตู จอร์จให้นั่งอยู่คนเดียวกับเพลงค่าน้ำนมหลังจากนั้นน้ำตาไหลพรากๆค่ะ
อืม
น้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมาแล้วก็เลยยอมรับสารภาพในที่สุดว่าทำร้ายแม่นี่คือเบื้องหลัง เพลงค่าน้ำนมจริงฟังมาตั้งแต่เด็กนะคะไม่มีความสำนึกเลยวันนี้อมรินทร์ทีวีได้ข้อมูลสำคัญมาว่าตั้งแต่ไอ้เจ้าจอร์จเนี่ย มันผลาญเงินแม่จนหมดตัวแล้วคุณยายเองก็ไม่มีเงินที่ไหนละ
อืม
ที่มันเอาแม่ไปทิ้งวัดเพราะอะไรรู้ไหมชอบให้แม่ไปขอข้าววัดมาให้กิน แล้วก็จะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเองนะคะไปส่งแม่ที่วัดแล้วตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์วนรอบวัดบอกแม่เข้าไปขอข้าวพระมาดิถ้าวันนี้ไม่มีข้าวกินแล้วถ้าเป็นไปได้แม่ขอตังพระมาด้วยดิขอเงินหลวงพ่อมาด้วยเท่าไหร่ก็ได้เพราะจอร์จติดพนันจอร์จจะเอาเงินไปเล่นพนัน
โอ้โห
แล้วแม่ก็ทำให้อ่ะคุณผู้ชมด้วยความรักอ่ะถามว่าเรื่องจริงไหมเราก็ไม่อยากจะเชื่อคนเราจิตใจมันจะทำได้ขนาดนี้จริงๆเหรอเราเดินทางไปที่วัดวัดหนึ่งแล้วกันค่ะ
อืม
ได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสพระประหลัดปราโมทหลวงพ่อบอกเรื่องจริงนะ
แล้วก็มีการบอกนะฮะบางวันเนี่ย ลูกชายขับรถมาเจ้าจอร์จเนี่ยฮะขับมาวัดเนี้ย เปิดหน้าเจ้าจอร์จขึ้นมาแล้วบอกเนี่ยเพลงค่าน้ำนมใช่ไหมแล้วรับสารภาพกับตำรวจผมกระทืบแม่จริงๆโอ้ยเล่าไปแล้วก็อารมณ์จะขึ้นขับรถมอเตอร์ไซค์ฮะคุณผู้ชมวันไหนติดพนันมากๆขอเงินแม่ตบแม่ตีแม่กระทืบแม่แล้วแม่ไม่มีตังค์จะให้ ให้แม่ซ้อนท้ายแล้วก็ไปที่วัด ไปหาพระแล้วบอกว่าหลวงพี่หลวงพี่ขอเงิน200 300 บาทได้ไหม จะเอาไปเป็นค่าน้ำมันแล้วก็ซื้อของกินประทังชีวิต ให้คุณป้าฮะคุณผู้ชมซึ่งเป็นแม่ของจอร์จเนี่ยไปขอพระแล้วคนแก่ฮะหลวงพี่เขาก็ให้ไปอ่ะ200 300ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานเนาะบางวันไม่ได้ขอเงิน ขอข้าวสารอาหารแห้งของที่ไปบิณฑบาตมาได้คุณผู้ชมฮะไม่คิดเลยว่าหลวงวันนี้หลวงพี่บอกนะไม่คิดเลยว่าเงินที่ให้ไปกับทางด้านแม่เนี่ย มันจะเป็นในส่วนของเอาไปให้ลูกไปผลาญไปเล่นพนันออนไลน์แบบนั้น ไม่รู้เลยและยิ่งมารู้ว่าลูกชายคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์พาแม่มาที่วัดเนี่ยมากระทืบแม่จนปางตายแบบเนี้ย หลวงพี่บอกโอ้อาตมาก็ตกใจเหมือนกันนะไม่คิดเลยว่าลูกเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นร่างกายครบมีสองมือสองเท้าทำร้ายแม่ได้แบบนี้แต่การงานไม่ทำลองฟังเสียงหลวงพี่ดูฮะ
ก็มาขออาหารแห้งเนาะ
ครับ
มาขออาหารแห้งมาเอาไว้ทานเนี่ยมั้งก็มาไม่บ่อยนะ
ครับ
ประมาณ เดือนอาจจะ2-3 ครั้งนะเอาก็มีบ้าง <laughs> 300 500ก็ให้เขาไปเป็นแค่เงินให้เขาไปประทังชีวิตเขา
ครับ
ก็เอาเป็นค่าเติมน้ำมันรถค่าน้ำค่าไฟอะไร